โอเค วันนี้เรามีคำถามนะครับผมมาถามว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดประตูเข้าไปในห้องอ่ะแล้วไปเจอแฟนเรากำลังแบบโลกสวยด้วยมือเราอยู่แล้วเรียกภาษาไงว่าชักว่าวอยู่เงี้ยเราจะทำยังไงระหว่างหนึ่งเดินเข้าไปบอกว่าเฮ้ยเธอหยุดอยู่นี้นะเธอมีเราอยู่ทำไมเธอไม่เย็ดเราหรือว่าเราจะแอบดูนิดนึงแล้วก็เปิดประตูหนีออกมาหรือว่ามีคำตอบที่ดีกว่านี้ลองอธิบายให้เราเข้าใจหน่อย
ถ้าถ้าเป็นหนูนะหนูก็จะบอกว่าเออเราไม่โอเคหรออะไรประมาณนี้แบบเออทำไมต้องใช้มือตัวเองไงเราก็ติ้วโชว์ไปเลยค่ะ
อ๋อ คือถ้าแฟนเราชักว่าวเราก็ติ้วโชว์
ติ้วโชว์ไปเลยเราต้อง
เออทำไมทำไมกูไม่ดีเหรอกูติ้วแม่งเลย
อย่าไปยอมเดินออกไปดีกว่าพี่
เดินออกไปเหรอ ทำไมอะแฟนชักว่าวอยู่นะแต่ว่าเรามีเราอยู่
เออมันไม่ได้ไง
ไม่ได้เหรอ
เออไม่ได้
เสียใจไหมที่เขาชักว่าวแล้วเขาไม่เย็ดเราเนี่ย
เออเสียใจดิ
ก็เสียใจเหรอ
เออเสียใจ
เสียใจแล้วทำไมไม่ห้ามเขาอะ ทำไมอะไม่ได้เออเสียใจแล้วพรุ่งนี้บอกเลิกเลย
เออหาผัวใหม่เลย
บอกเลิก หาผมไม่เลยจริงปะเนี่ย ไม่ได้เลยเหรอแสดงว่าคนที่คบทุกวันนี้ก็คือไม่เคยแอบชักว่าว
เออไม่เคย
เรา
แอบในห้องน้ำอะไม่เห็นอันนี้ไม่รู้
ไม่รู้ แต่ถ้ารู้กูเลิก
ก็จะดูอยู่ว่าเขาจะทำอะไรต่อไปอะค่ะ
จะแอบดูอยู่อย่างนั้นอะจนจนถึงไหนจนถึงไหน
ใช่ ก็จนกว่าแบบว่าเออจะรู้ว่าแบบเขาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
คือคนชักว่าวอยู่นี่เปิดประตูไปไม่รู้เลยเหรอ
ไม่ก็รู้แบบว่าเออแบบผู้ชายแบบจะทำอะไรต่ออะไรแบบเนี้ย
ก็เขาชักว่าวไง
ก็นั่นแหละ
ก็เดินไปช่วยเขาค่ะพี่
ไปช่วยเขา
ไปช่วยเขาอะ
ไปช่วยยังไงไปช่วยยังไง
ตอนก็ไปช่วยอ่ะเสร็จหรือยังนะไม่เสร็จมาเดี๋ยวช่วย
ไอ้ช่วยแบบไหนก่อนช่วยแบบไหนอะ
ก็ให้นี่บอกเอามาจากรถจ้าไปที่อื่น
ไปที่อื่นก็มึงว่าประมาณว่าเย็ดกูเถอะอะไรเงี้ยใช่ปะไม่ต้องมาดูหรอกไม่ต้องชักหรอกเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูทำให้เสร็จเองว่างั้นใช่ไหม
ถ้าเห็นเนาะก็คงจะเข้าไปช่วยประคอง
ประคองประคองอะไรประคองอะไรประคองอะไรก่อน
ก็ไหนๆมันก็แข่งแล้วอะเนาะ
อ่า
เออเราก็เข้าไปช่วยประคองอะไรอย่างเงี้ย
ไอสัตว์พูดแล้วกูเห็นภาพเลยก็คือแบบเราจะช่วยให้เขาถึงฝั่งฝันว่างั้นเถอะ
ก็ไหนๆมันก็แข่งแล้วก็เออจะให้มันนิ่มมันก็น่าจะได้อะเนาะ
ช่วยช่วยช่วยแค่ประคองเหรอ
ประคองไงประคอง
ประคองประคอง อันนี้คืออะไร
ส่วนตัวเหรอต้องไปช่วยเขาสิ
ต้องไปช่วยเขา
ใช่
ช่วยยังไง
ก็ต้องแบบว่าช่วยทำหน้าที่แฟนที่ดีแล้วช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณไหนอ่ะพี่ลองพูดผมไม่เข้าใจมันคือยังไงนะ
อ้าวก็ต้องช่วยเขา
ช่วยไป อ๋อพอเข้าใจพอเข้าใจ
โอเค
ช่วยให้เขาแบบสำเร็จในสิ่งที่เขาต้องการจะเสร็จ
ใช่
อ๋อ
ช่วยเหลือกัน
ช่วยเหลือกันอ๋อเป็นแฟนกันต้องก็ต้องช่วยเหลือกันนะเนาะ
ถ้าสมมติว่าเจอเขาแบบชักว่าวอยู่
ชักว่าวอยู่
ก็ ข้อหนึ่งแล้วกัน
ข้อหนึ่งทำไง
เข้าไปแล้วแบบ
เออเราดีกว่าทำไมเธอไม่ทำกับเรา
เออใช่
ทำไมเธอไม่เย็ดเรา
เออใช่ถามเลย
เออ
นั่นแหละก็ถามเลยถามเลยว่าเออเราเราเราก็แบบ เออก็ใหญ่นะอะไรเงี้ยเออก็ใหญ่
อะไรใหญ่
นม
อ๋อสุดยอด
แอบดูแล้วก็ปล่อยให้เขาทำต่อไปค่ะ
แอบดูแล้วปล่อยว่าเราต่อทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ใช่ค่ะ เอ่อ ต่อยังไงดีอ่ะก็
ก็
ก็
ก็อะไรอ่ะทำไมต้องจับไม้ผม
ก็คือเขาอารมณ์เขาไปแล้วอย่างเงี้ยก็ปล่อยให้เขา เสร็จไปก่อน
อ๋อก็ปล่อยให้เขาทำตามในสิ่งที่เขาอยากจะทำโดยที่ไม่มีเรา
ไม่เป็นไรไงก็เดี๋ยวต่อรอบต่อไปได้
เราเข้าใจเขา
ใช่
เข้าใจผัวว่างั้นเถอะ ก็คือผัวชักประจำก็เลยเข้าใจ
เข้าใจค่ะ
เพราะเราก็แอบช่วยตัวเองประจำเหมือนกัน
เออให้เขาช่วยชักเปล่า
ชักอะไรชักอะไรก่อน
ชักประตูออกไง
ชักประตูออกเหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นเห็น
เดี๋ยวประตูออกเดี๋ยวคนอื่นก็ก็คือจะช่วยแฟนชัก
อ่ะ อ่ะ
ว่างั้นเถอะสรุปให้ง่ายเลยถ้าเกิดเห็นแฟนช่วยตัวเองอยู่เราไปช่วยเขาเลยว่างั้นเถอะ
เราก็ต้องถามเขาก่อนเขาอยากได้เราเปล่า
อยากได้เรา
อยากได้เราไปช่วย
อ๋อ เราจะช่วยทำให้เขาสำเร็จความ
น่าน่าความต้องการเขาแหละ
เออ อ่าสำเร็จความต้องการเขานั่นเองนะครับ
ใช่
โอเคงั้นขอสามคำให้กับเรื่องนี้หน่อย
จุดสุดยอดแล้วกัน
ยอดสุดยอด
เดี๋ยวฉันเถอะมันกว่าชัก
ชอบแอบดูชอบแอบดู
เสี่ยวไหมคะ
เสียวไหมคะ
มันไม่มีคำพูดนะพี่
ไม่ไม่มีคำสี่คำว่าสี่คำไม่มีคำพูด
เราช่วยไหม
เราช่วยไหม สุดยอด
เยี่ยมมากค่ะ
เยี่ยมากค่ะ
เงียนก็บอก
เงียนก็บอก
มันสุดมากค่ะ
มันสุดมาก
อ่าดีเจโสด
ดีเจดีเจโสดทุกวันเสาร์นะครับมาด้วยนะครับผม ขอบคุณมาก